การต้นทุนการผลิตก่อนเข้าโครงการ มันจะเยอะมากกว่านี้ครับ เพราะเราทำกันสะเปะสะปะ ไม่ได้คือเอาต้นทุนบวกเข้าไปบวกเข้าไป เพราะว่าเราได้มาเรียนรู้บริหารจัดการแบบแปลงใหญ่ เราก็ต้นทุนลดลง แล้วก็ผลผลิตก็เพิ่มขึ้นในการบริหารจัดการในกลุ่ม คือสมาชิกก็น่ารัก ดูแลเอาใจใส่แปลงเป็นอย่างดี ทีนี้มันก็ลดลงสักประมาณ 10 ถึง 20% แหละ ถ้าว่าเราไม่ประสบกับภาวะธรรมชาติ ไม่ว่าแล้งหรือว่าน้ำท่วม เพิ่มขึ้นครับ ผลผลิตจะเพิ่ม
คุณภาพเป็นยังไง
คุณภาพของเราเกรดเอ เพราะเราต้องส่งเมล็ดพันธุ์ จากการที่เราเป็นกลุ่มมาตั้งแต่ 13 ปีนี้แล้ว แต่ว่ามาเป็นแปลงใหญ่เนี่ยพอครบปีที่ 3 เบอร์สมาชิกก็ไม่ได้ด้อยลง มีกันแบบพี่แบบน้อง เราพูดคุยกันเหมือนอย่างว่าเราพบปะกันอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าเราไม่ได้มาเหมือนอย่างว่ามาประชุมเป็นทางการอะไรกันแบบนั้นแล้ว แต่ว่าคือจะหาอะไรพบปะจะพูดคุยกัน ว่าฤดูนี้เราจะเอากันพันพรือ เพราะว่าถึงหน้าหว่านก็คือเราจะไปทางเดียวกันหมด คือเราจะหว่าน เวลาหว่านนั้นเราจะไล่ลงไปทีเดียวหมด เราจะบริหารจัดการตั้งแต่แปลงจนถึงน้ำ ก็เราลิงไปจนถึงเก็บเกี่ยวกัน คือแต่ว่าแปลงต้นน้ำตรงนี้เราให้หว่านก่อนปุ๊บ แปลงนี้หว่านเสร็จ คือปลายน้ำต้องรอรับน้ำจากต้น หว่านลงไปเรื่อยเม็ด พอปลายนี้เริ่มค้างน้ำได้ก็ มันจะไปตามระบบของมัน แต่เวลาเก็บเกี่ยวเราจะไม่ต้องโยกรถไปมาไปมาไปมาอยู่ เพราะว่าตรงนี้ที่เราให้หว่านก่อนทุกเม็ดก็เราอยู่แต่ตรงนี้ ตัดตรงนี้ มันก็ไปตามสเต็ปของมันเรื่อยๆ ของมันเลย มันจะอยู่ตามกลไกนี้ ยกเว้นว่าแปลงไหนที่อยู่ลึก ข้าวกำลังจะเสียหาย เราต้องไปเอาเสียก่อน การควบคุมปันผล เราจะมีกรรมการในแปลง ในกลุ่มของเราเลย สามคน แต่ว่ากับคือเราจะไปกันคนหนคนที เพราะว่าต่างคนต่างมีนาอยู่ตัว ในกลุ่มเรานี่จะมีนาอยู่ตัว อย่างของประธานเองนี่อยู่ตัวทุกแปลง บางประธานไม่ได้ ประธานจะดูแลอยู่เป็นพิเศษ คือจะเห็นเม็ด แลบอกได้เม็ดว่าแปลงไหนของใครผลอยู่ตรงไหน ถ้าตายก็เก็บไม้ ถ้ามากแปลงก็บอกว่าให้ไปแล ไปควบคุมดูแล แล้วก็เราจะขั้นตอนสุดท้ายก่อนเก็บเกี่ยว จะเอ็กซเรย์แลอีกรอบนึงว่าของใครต้องจำเป็นลงเป็นพิเศษ ก็เราก็ต้องหาลูกจ้างมาลงอีกรอบนึง แล้วก็พอว่าขั้นตอนสุดท้ายก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจ ต่างกันเยอะมาก
สูงหวา
สูงหวา สูงหวามากๆ เพราะว่าขั้นตอนมันยุ่งยากหวา การทำทั่วไป ทั่วไปเขาไปนาแค่ครั้งสองครั้งเขาก็เสร็จ แต่ของเรานี่ต้องดูแลแปลงตลอด ผมว่าทำประสบความสำเร็จมาก เพราะว่าทำให้สมาชิกได้ลดต้นทุน ได้เพิ่มผลผลิต แล้วก็บริหารจัดการกลุ่มให้ได้เบี้ยมากขึ้นดีขึ้นนี่ ก็ถือว่าสำเร็จ
ทั้งนี้พี่อภิชาติยังบอกเล่าถึงแผนการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยในอนาคตทางกลุ่มมีแผนที่จะนำเทคโนโลยีและเครื่องจักรกลมาใช้ในแปลงใหญ่นาข้าว เพื่อลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และลดการสูญเสียในนาข้าวอีกด้วย ทั้งยังคาดหวังให้ความเป็นอยู่ของสมาชิกในกลุ่มดีขึ้น